พบกันต่อในรายการมอเตอร์ไซเคิลช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่นโดรน หลังจากที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 มี 3 แบบให้เลือกก็คือ Drone Standard ราคาแนะนำอยู่ที่ 62,900 บาท Drone Keyless ราคาแนะนำอยู่ที่ 66,800 บาท และ Drone Keyless Special 67,800 บาท โดยจัดโปรโมชั่นข้อเสนอพิเศษ รับส่วนลดฟรีแทนเงินสดถึง 3,000 บาท ฟรีจดทะเบียนและพรบ เปิดจองออนไลน์ระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 13 ธันวาคม 2563 ผ่านทางเว็บไซต์ gpxthailand.com ผลก็ปรากฏว่ายอดจับจองของโดรนนั้นถล่มทลายเกินความคาดหมาย ในช่วง 7 วันหรือ 1 สัปดาห์แรกนั้นทำตัวเลขการจองทะลุเกินกว่า 3,000 คัน ผ่านไป 14 วันหรือ 2 สัปดาห์ ตัวเลขการจองทะลุถล่มทลาย 6,000 คัน และเมื่อครบเวลาของการจอง 27 วัน ก็ปรากฏว่า GPX Drone นั้นทำตัวเลขการจองได้สูงสุดถึง 1,500 คัน นับเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการรถมอเตอร์ไซค์ของประเทศไทย อย่างไรก็ดี ลูกค้าได้มีการเรียกร้องขอต่อโปรโมชั่นจนถึงต้นปี 2564 เพราะว่าหลายคนนั้นกำลังรอดูโบนัส หลายคนก็รอดูความแน่นอนทางการเงิน หลายคนจึงได้ขอร้องให้จัดโปรโมชั่นต่อ สุดท้ายทาง GPX ก็ได้มีการเลื่อนโปรโมชั่นต่อไปถึง 20 มกราคม 2564 ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า สรุปตัวเลขการจองทั้งสิ้นของ GPX Drone นั้นทำได้สูงสุดมากกว่า 15,000 คัน นับเป็นกระแสตอบรับที่ถล่มทลายเกินความคาดหมายทั้ง GPX และ SYM ที่ได้มีการร่วมมือพัฒนากันเป็นครั้งแรก ปัญหาสำคัญของ GPX ในขณะนี้ก็คือว่าจะทำอย่างไรถึงจะผลิตให้ทันต่อความต้องการของคนไทย แต่ก็ยังโชคดีครับว่าโรงงานแห่งใหม่ของ GPX นั้นมีความพร้อมในการผลิตอย่างเต็มที่ มีคุณผู้ชมหลายท่านที่จับจองแล้วบ่นกันเข้ามาครับว่า รอนานเหลือเกินนะครับอดจะรอแทบไม่ไหว เห็นเพื่อนๆที่จับจองไปก่อนหน้าได้ขี่กันแล้ว ก็อดจะอิจฉาไม่ได้ ซึ่งหลายคนก็ยังเฝ้ารอคอยกันต่อไปครับว่า เมื่อไหร่จะถึงคิวของตัวเอง นี่ก็คือสิ่งที่หลายคนกำลังรอด้วยความคาดหวัง อยากให้ GPX นั้นผลิตออกมามากๆในเวลานี้ ผมบอกเลยครับว่า นี่คือการบ้านครั้งใหญ่ในการปรับกระบวนการผลิตของ GPX ในเมืองไทย โอกาสกำลังมานะครับ แต่ก็ต้องอย่าลืมถึงคุณภาพในการประกอบชิ้นงาน เรื่องของการ QC
ชีวิตอิสระแบบมีดีไซน์
เรื่องของการตรวจสอบคุณภาพนั้นต้องเข้มข้น ครับ
GPX Drone
และเพื่อเป็นการต่อยอด GPX Drone ในครั้งนี้ ได้มีการจัดกิจกรรมประกวดตกแต่งภาพรถของรุ่นโดรนเป็นพิเศษ ในโครงการ GPX Idea Challenge เฟ้นหาไอเดียออกแบบโดรนเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจ ผู้ที่มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ และชื่นชอบในการออกแบบ ได้แสดงถึงความสามารถในการตกแต่งภาพรถโดรน ผ่านโปรแกรมการแต่งภาพภายใต้แนวคิด Sport Style ซึ่งภาพนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูครับว่า การเล่นสีสันลายกราฟิกต่างๆ นั้น ผู้ที่มีไอเดียมีความสามารถออกแบบได้อย่างไม่ยากเย็นนัก เพียงแต่ว่าจะโดนใจคณะกรรมการมากน้อยแค่ไหน งานนี้ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาท ย้ำนะครับว่า 100,000 บาท ส่งผลกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 23 มีนาคม ประกาศผล 31 มีนาคม 2564 รายละเอียดต่างๆ นั้นอ่านได้ที่เว็บไซต์ของ gpxthailand.com ครับ มีคำถามเกิดขึ้นมากมายในวงการมอเตอร์ไซค์ขณะนี้ครับว่า เหตุใด GPX Drone จึงมีกระแสตอบรับที่มากมายเกินความคาดหมายเช่นนี้ ผมพอจะสรุปให้ฟังได้คร่าวๆดังนี้ครับ 5 จุดเด่นของ GPX Drone ที่คนไทยให้การยอมรับเป็นอย่างดีในเวลานี้ก็คือ 1. รูปแบบดีไซน์ที่โดนใจให้ความก้าวร้าว ดุดัน เฉียบคม และบาดใจ GPX กล้าเล่นเส้นสายที่เป็นเหลี่ยมเป็นสัน โดนใจวัยรุ่นเป็นอย่างยิ่งในเวลานี้ ขณะที่รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ของญี่ปุ่น เน้นความกลมกลืนระหว่างความแหลมคมและความโค้งมน แต่ว่า GPX นั้นเล่นแบบฉีกไปเลยครับ วัดไปเลยว่าถ้าจัดดีไซน์แบบเหลี่ยมสันชัดเจนแบบนี้จะขายได้หรือไม่ บทสรุปก็คือโดนใจคนไทยเป็นอย่างมากณเวลานี้ครับ 2 ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์ของ SYM ขนาด 150 cc พูดถึงแบรนด์ SYM แล้ว นี่คือแบรนด์ระดับโลกของไต้หวัน ซึ่งทุกคนมีความมั่นใจในคุณภาพ สมรรถนะของตัวรถที่ถือว่าโอเค 149.6 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด
ชีวิตอิสระ แบบมีดีไซน์
top speed ทำได้
GPX
130 ถึง
Drone
131 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้ขับขี่ด้วยครับว่าน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน จุดเด่นข้อที่ 3 ของ GPX Drone ในครั้งนี้ก็คือ ออปชั่นจัดเต็มครับ ดีไซน์ชุดไฟหน้า LED 2 ชั้น 10 ดวง ย้ำนะครับว่าไฟ LED 2 ชั้น 10 ดวง ขณะที่รถมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นหลายค่ายให้เพียง 3 ดวง 4 ดวง โดย GPX สร้างความแตกต่างด้วยการออกแบบไฟหน้าแบบ 2 ชั้น หน้าจอเรือนไมล์แบบ LED และมีดิสเบรกหลังที่หลายคนชื่นชอบ รวมถึงโช้คหลังที่ปรับ preload ได้ถึง 3 ระดับด้วยกัน จุดที่ 4 ก็คือเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคา การเปิดตัวของโดรนในครั้งนี้ ราคาอยู่เพียงประมาณ 60,000 กว่าบาท หลายคนมองถึงความคุ้มค่า กับราคาค่าตัวที่ถูกกว่ารถญี่ปุ่นมากมายหลายหมื่นบาท ความแตกต่างของราคาตรงนี้แหละครับที่ทำให้หลายคนตัดสินใจซื้อ GPX Drone ข้อที่5นะครับก็คือเรื่องของความเป็นแบรนด์คนไทย ขณะนี้คนไทยนะครับเรามีการยอมรับสินค้าไทยกันมากขึ้น ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนที่เป็นสินค้าไทย รถมอเตอร์ไซค์ของคนไทย หลายคนยังสงสัยอยู่ครับว่าเรื่องของคุณภาพจะเป็นอย่างไร วันนี้พิสูจน์แล้วครับว่า GPX นั้นสามารถทำได้และทำได้ดี รวมถึงการออกแบบดีไซน์ ปรากฏว่านี่คือผลงานของคนไทย 100% หลายคนไม่อยากเชื่อครับว่าคนไทยเป็นผู้ออกแบบเจ้าโดรนในครั้งนี้ แต่นี่คือความจริงครับ เป็นฝีมือของคนไทย 100% ออกแบบในเมืองไทยของเรานี่เอง ดังนั้นหลายคนที่ต้องการสนับสนุนสินค้าไทย และตื่นเต้นกับดีไซน์ของคนไทย ก็เลยให้การยอมรับโดรนในครั้งนี้กันอย่างเต็มที่ สถิติการจับจองสูงสุดกว่า 15,000 คันในครั้งนี้ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย มาถึงตรงนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ GPX Drone เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ชีวิตอิสระแบบมีดีไซน์ GPX Drone GPX.